สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอ ข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอประยุตโตกล่าวไว้ว่า พระพุทธศาสนาเป็นของบริษัทสี่ ถ้าพระเสียแต่โยมยังอยู่ อุบาสกอุบาสิกาก็ต้องรักษาพระพุทธศาสนาไว้ ยามใดที่พระสงฆ์เพลียงพล้ำ อุบาสกอุบาสิกาต้องเป็นหลักกลับมาช่วยฟื้นฟู หนุนให้มีพระดีมารักษาพระพุทธศาสนา